ยังระวังตัวอยู่นะครับ <laughs> สตีเฟนเฮนดี้ก็วิจารณ์ช็อตนี้ เขาบอกว่าเขาก็ไม่เชื่อนะว่า ถ้าหมูตั้งใจจะตบเนี่ย ควรจะวางขาไว้กินสีเลยไม่ใช่ตบแล้วถอยหลังไปอยู่ตรงนั้น นี่คือในทัศนะของสตีเฟนดี้นะครับ แต่จริงๆต้องเข้าใจว่า คือหมูไม่ใช่มือต่อแล้วสถานการณ์ตอนนี้ตามหลัง1เฟรม ก็ต้องแทงระวังหน่อยฮะ แต่ถ้านำ1เฟรมและกำลังมั่นใจอยู่หรือเป็นมือต่อ ก็ต้องแทงอย่างที่สตีเฟนดี้ พูดแหละครับ แต่ในมุมของสตีเฟนดี้อีกมุมหนึ่งคือเขาก็มองว่า มันเพิ่งถึง9-8เอง ระยะทางมันยังไกลอะครับ ก็แล้วแต่มุมมองจริงๆแล้วท้ายที่สุด อยู่ที่ความรู้สึกของผู้เล่นที่ก้มลงไปแล้วมั่นใจแค่ไหนในลูกนั้นนะครับ ในลูกตรงหน้านะ ถ้ามั่นใจก็แทงกินสีได้เลย ดังนี้มาร์ค เช็ดได้นะครับ ลูกที่อยู่ปากหลุมบนขวาเนี่ยฮะ ถ้าแยงมุมค่อนข้างไกลแต่วางมือสบาย
One.
6. 7. 12. 13.
อย่างนี้ เลือก2ช้อยแล้วครับ คือตำแหน่งนั้นก็เล่นได้ แดงหลุมขวา แดงปากหลุมซ้ายก็รับอีกลูกหนึ่ง นั่นแหละครับ คือแทงลักษณะถ้าขวาไม่ได้ ซ้ายก็โอเค
18.
ซ้ายนิดนึงได้ครับ ไม่ยากนั่นแหละครับ เขาจดซ้ายนิดนึงนะฮะ ซ้ายแล้วก็ follow มาหน่อยนึง เกินหรือเปล่าเกินครับ โอ้โห
Yeah.
เกินแต่ลงครับ
9.
โอ้โห side ออกมาเยอะแต่ว่าลงด้วยความเบา วิ่งมานี่จมูกเห็นนะครับ เจ้าตัวยังตกใจอ่ะโอ้โหนี่ถ้าไม่ เบาแล้วลงอย่างนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนได้เลยนะครับเนี่ย
26. 27.
อย่างนี้ขาวชนกลุ่ม ต้องดูว่าจะจบอย่างไร
24.
ชนอย่างนี้ก็น่าไปหาน้ำเงินแล้วครับ เลยไปก็นู่นละ
35.
เหลืองน้ำตาลแนวขาวมันได้หมดฮะ
37. 38. 45.
แรงไปครับมาร์ค เจตนาเขาจะให้เบากว่านี้เพื่อเล่นดำและชนกลุ่มแดงอย่างนี้มันตรงไปครับ ไม่ออกครับเพราะชนลูกแรกเต็มเม็ดเลย ชนลูกบ่อยซะด้วยขาวก็เลยอยู่เลยครับ
53.
คล้ายๆกับเอา รถเก๋งวิ่งไปชนรถพ่วงที่จอดอยู่ครับอยู่มัดครับชนเข้าไปเต็มๆก็คาอยู่หลังรถนะฮะ
Mark Selby, 53.
53นะครับมานี้ เห็นเหรอครับถ้าเห็นก็สกรูไปติดชิ่งเบิ้ลแดงมาชนกลุ่มก็ได้นะ ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ปาดหน้ากันก็ น้ำหนักทิศทางสุดยอด บังคับหมูเห็นแต่ลูกซ้ายสุดเหรอครับ เหลี่ยมนี้ ก็ เบิ้ลแดงไปกลางโต๊ะลูกซ้ายสุดนะครับ แล้วขาวเข้าชิงซ้ายแล้วมาอยู่หลังดำครับ เยี่ยมยอด สุดยอดครับน้ำหนักและทิศทาง หมูปากน้ำเข้ามาเล่นในรอบที่2รอบ16คนในครูซิเบิลนี้ถือว่าเป็นคนไทยคนที่3นะครับต่อจาก เจมส์วัฒนาหรือต๋องสิทธิ์ฉ่อยของเรานะครับแล้วก็เดชวัฒน์พุ่มแจ้ง แล้วก็เป็นหมู แต่นักกีฬาที่เข้ามาเล่นในครูซิเบิล มีทั้งหมด5คนอีก2คนก็เป็น ต่ายพิจิตรแล้วก็เอฟนครนายกนะครับ แม่นๆซะหน่อยครับลูกนี้ นั่นแหละโอ้เยี่ยมยอดครับจบอย่างนี้ยอดเยี่ยม
1.
มาครับ ปัญหาอยู่ที่ว่า จะเอาลูกไหน ลูกนี้ตั้งที่แดงข้างน้ำเงินก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่าจบยังไงจะเอาสีไหนมาชนแดงสี่ลูกนั้น
5.
มันกักเพราะว่าเขียวขวางสะพานมือและที่สำคัญ คือถ้าแทง follow ไปเนี่ยทางขาวมันก็ น่าจะวิ่งผ่านแถวแถวแดงลูกสายสุดแล้วครับถ้าจะมากินดำก็ต้องดูให้เหลี่ยมให้ดีนะฮะ มากินดำตั้งที่ดำครึ่งใบอ่ะ เบาหน่อยเบา
6.
โอ้ย ผมสันนิษฐานนะครับว่าทำไมหมูถึงแทงแรงขนาดนี้เขาสันนิษฐานว่าขาวเนี่ยพอเข้าชิ่งแล้วมันต้องแคนนอนแดงออกมาครับแต่บังเอิญพอมันไม่โดนมันก็เลยวิ่งแรงเลยเนี่ยมันนิดเดียวฮะ โอ้โห เสียดายโอกาส สนุกวันนี้ยังไม่ค่อยเป็นใจตรงที่ว่า พอตั้งขาวแล้วมันกักครับ
Black ball. Noppon Saengkham 6.
หมูปากน้ำที่หน้าอกนั้นเป็นสปอนเซอร์ของเขานะครับ โต๊ะสนุกเกอร์ไฮเอ็นย่านวังหิน เป็นสปอนเซอร์ที่ดูแลหมูมา หลายปีแล้วนะครับ ในช่วงที่มาเล่นอาชีพที่อังกฤษ ก็ให้ ค่าใช้จ่ายค่าเดินทางทุกอย่างนะครับ ส่วนตอนนี้หมูปากน้ำเรียนอยู่ชั้นปีที่3คณะการจัดการธุรกิจ และการเงินสาขาการจัดการองค์การธุรกิจสมัยใหม่ มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะครับ นักกีฬาไทยที่เล่นในครูซิเบอร์ปีนี้ทั้ง3คนเราเรียนอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอฟและก็ซันนี่นะ แล้วก็มีนักกีฬาสนุกเกอร์ จบปริญญาโทที่นี่ก็มีนะครับมีหลายคนที่จบปริญญาตรีที่นี่ก็เยอะนะฮะ ถึง หรือเปล่า
Foul in the miss.
ไม่ถึงครับ ฟาว
Noppon Saengkham 4. Yeah.
เราได้4ให้แก้ใหม่นะครับ
Yeah. Top. Foul in the miss. Noppon Saengkham 4.
ได้มา8แล้วครับ
Noppon.
พูดถึงมหาวิทยาลัยที่ หมูปากน้ำเรียนมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตหรืออาแบก ก็ต้องถือโอกาสขอบคุณท่านดร.เล็กดร.ประเวศรัตนเพียรนะครับ ท่านอธิการบดี ที่สนับสนุน อย่างดีครับสนับสนุน นักกีฬาสนุกเกอร์นะครับ ก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ โดยทั้งให้ทั้งฝ่ายกีฬา เป็นผู้ดูแลนะ นะโอกาสเป็นของหมูครับ ตอนนี้เวลานักกีฬาไทยถ้ากลับมาอยู่ที่เมืองไทยก็ต้องเข้าไปตามเรื่องการเรียนทางที่มหาลัยนะฮะโดยมีท่านรองที่การท่าน อาจารย์พงเทพอาจารย์แจ็ค อาจารย์เจี๊ยบเนี่ยคอยดูแลนักกีฬาสนุกเกอร์ ที่มีหลายคนที่เรียนอยู่นะครับ มีโอกาสแล้วครับ ดูว่า ปัญหาคือแดงอีกลูกหนึ่งที่มันอยู่ข้างชิ่ง นอกนั้นถือว่าสบายสบาย อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมก็ว่าได้นะครับถ้าเกิดไม้นี้ หมูมีโอกาส หมูปล้นนะฮะ เคยปล้นมาแล้วครับ5แดงหมดโต๊ะกับชอนเมอร์ฟี่ในเฟรมที่2ที่เล่นกันในรอบแรกนะครับ ที่ชอนมีโอกาสและชอนไปพลาดลูกง่ายๆในหลุมบนขวา ผมว่าทุกคนจำกันได้ถ้าดูกันอยู่ อันนี้5แดงเหมือนกัน เลสจะอยู่คนละฝั่งนะครับของหมูจะอยู่ฝั่งเขียว
One.
ส่วนมือต่อจะอยู่ฝั่งเหลืองมีคนละชุดนะครับ จริงๆจะเสนอถ้าจะวางเลสแบบนี้อยากให้มีสองข้างครับ คือหมูอยู่ฝั่งเขียวอ่ะแล้วก็อยู่ฝั่งทางหลุมดำเนี่ยแต่อยู่ทางหลุมขวานะฮะ จากมุมกล้องโต๊ะเราส่วนมาร์คเซบี้ก็อยู่ฝั่งซ้ายมีสักคนละสองชุดเนี่ยก็ได้ไม่ต้องเดินไปมา
8. 9.
ตั้งไว้ใช้ได้ครับเช็ดหลุมกลางแล้วขาวแคนนอน
16.
ต้องดูว่าจะได้ หมูจะแคนนอนแบบไหน ใจจริงๆผมว่าหมูอยากได้เบากว่านี้ครับเพื่อเช็ดหลุมกลางและขาวแคนนอน และให้ได้ชมพู แต่แนวเนี้ยผมว่ามันแคนนอนหนาเขาเลยอาจจะไม่เลือกนะครับ ไม่เลือกครับ เลือกมากินดำก่อนเพราะว่าลูกเขาเรียกลูกมันกักฮะพอแคนนอนหนาในเหลี่ยมอีกฝั่งเนี่ยขาวมันจะวิ่งเข้าหาชิ่งครับ แคนนอน หลุดเบาหน่อย อ่ะ อย่างพอเช็ดได้ครับแดงข้างชมพู
24.
แทงแคนนอนแดงข้างไปเลยสองชิ่ง นั่นแหละแคนนอนลงมามาเลยครับมาสิครับอย่างนี้โอกาสปล้นครับ แล้วน้ำเงินไปหาแดงพอดีเลยนะครับเปลี่ยนหลุมแทงเท่านั้นเอง เยี่ยมครับเอาครับ
30.
ตามหลัง9แต้ม เหลือ1แดง ถอยหลังนิดนึงแล้วกินเขียวเอาเขียวไปตั้งจุด น่าจะสวยที่สุดครับ ทีนี้ละ
31.
อยู่ที่จุดเกือบหมดยกเว้นชมพูแต่ตรงนั้นก็ถือว่าจุดแล้วครับ
34.
ตามหลัง5ต้องการถึงชมพู
36.
ไม่เป็นไรแรงไปนิดก็ยังเอื้อมได้นะเอื้อมนะโอ้ย น่าจะหยิบท่อนต่อมั้งครับ นั่นแหละโอ้หยิบเลสเลย แก้ไขดี
39.
อีก3ลูกครับ หายใจลึกๆ มาสิครับวิ่งมาสิครับ
43.
หลุมมุมดีกว่าครับหมู เยี่ยมครับ
48.
เอื้อมถึงไหมครับ ขออีกลูกเดียว เยี่ยมยอดครับหมูปากน้ำ ตามตีเสมอมาร์คเซอร์บี้เป็น9-9
On frame.
เฟรม